รู้ทันราชวงศ์จักรี ตอนที่ห้า รัชกาลที่สี่ กษัตริย์ผู้มักมากในกามคุณ รัชกาลที่สี่ทวดของรัชกาลองค์ปัจจุบันเป็นผู้ที่มีประวัติโลดโผนมาก ก่อนเป็นกษัตริย์เคยบวชมานานและมีสาวกมากเพราะเป็นผู้ริเริ่มเทศแบบปาฐกถาซึ่งเร้าอารมณ์ ไม่ใช้การแสดงธรรมตามธรรมเนียมแบบเก่าตามคัมภีร์ซึ่งไม่มีชีวิตชีวา นอกจากนี้ยังเป็นที่เป็นผู้ที่รู้จักหาเสียงด้วยวิธีที่แหวกแนว โดยมีบรรดาสาวกคอยช่วยเหลือ เผยแพร่การโฆษณาอันเป็นเท็จ เช่นกระพือข่าวว่าขณะที่เป็นสงฆ์นั้นเพียงแค่พระองค์ขอพระธาตุจากพระปฐมเจดีย์ ในปีจศหนึ่งหนึ่งเก้าสาม พระบรมธาตุก็แสดงปาฏิหาริย์ตามเสด็จถึงกรุงเทพ พอถึงปีจุลศักราชหนึ่งหนึ่งเก้าห้า ภิกษุฟ้ามงกุฎธุดงค์ไปถึงชัยนาท ก็มีจระเข้ใหญ่ลอยขึ้นเหนือน้ำชื่นชมบารมี ครั้นนั่งวอไปสวรรคโลก ก็พบเสือร้ายใหญ่เท่าโค นอนกระดิกหางชื่นชมบารมีห่างจากทางเสด็จเพียงแค่แปดศอก ครั้นไปถึงแก่งหลวงเมืองสวรรคโลก ซึ่งเป็นหน้าแล้ง ไม่เคยมีปลามาก่อน ก็บังเกิดมีปลาตะเพียนใหญ่มากมายเหลือประมาณ กระโดดขึ้นริมตลิ่งชื่นชมพระบารมี และพอพระองค์เล่าให้ญาติโยมที่เมืองสุโขทัยฟังว่า เมื่อคืนนี้ได้ฝันว่ามีมีชาวเมืองสุโขทัยมากมาย มาขอให้อยู่ที่สุโขทัยนานๆหน่อย เท่านั้นเองก็ปรากฏว่ามีฝนตกใหญ่ จนน้ำท่วมแผ่นดินจนถึงสองวันซ้อนในฤดูแล้ง เป็นปาฏิหาริย์ นอกจากนี้ภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎ ยังรู้จักวิธีการที่จะทำให้ประชาชนศรัทธาตน ด้วยวิธีการแปลกๆไม่ต่างไปจากที่กล่าวไปแล้ว พระองค์ถึงกับหลอกลวงให้ผู้อื่นเข้าใจว่า ตน เป็นภิกษุ ยิ่งกว่าภิกษุอื่น ด้วยการบวชซ้ำบวชซากถึงหกครั้ง ทั้งที่ตามพุทธบัญญัตินั้นอนุญาตให้ทำการอุปสมบท ด้วยยติ จตุถกรรมวากรรมวาจาเพียงคราวเดียว ก็สำเร็จเป็นสงฆ์ ภาษิตไทยที่ว่าชายสามโบสถ์นั้นคบไม่ได้ แต่พระองค์เป็นถึงชายหกโบสถ์ จะน่าคบหาสมาคมด้วยเพียงใด โดยพื้นฐานแล้วภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎอยากเป็นกษัตริย์มากกว่าเป็นพระ ตามสิทธิแห่งการเป็นโอรสของราชินี และตามความปรารถนาของพระบิดาซึ่ง พระยาตรังรัตนกวีแห่งรัตนโกสินทร์ตอนต้น บอกให้เรารู้ว่า รัชกาลที่สองนั้นประกาศตั้งแต่ยังไม่สวรรคต ว่าจะให้เจ้าฟ้ามงกุฎเป็นกษัตริย์ แต่ด้วยสติปัญญาของเจ้าฟ้ามงกุฎเองก็รู้ว่าถ้าตนสึกเมื่อใดก็หัวขาดเมื่อนั้น จึงทนอดเปรี้ยวไว้กินหวานเพื่อสะสมกำลัง โดยหวังที่จะเอาอย่างบุตรของพระเอกาทศรสผู้หนึ่งซึ่งบวชจนได้เป็นพระพิมลธรรม และมีญาติโยมมากกระทั่งสามารถยกกำลังเข้าไปในวังและจับกษัตริย์ศรีสาวภาคปลงพระชนแล้วสถาปนาตนเองเป็นพระเจ้าทรงธรรม สมัยอยุธยา การสะสมกำลังของภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎนั้นใช้วิธีการที่น่าเกลียดไม่แพ้รัชกาลที่หนึ่ง ปู่ของตนเองซึ่งใส่ร้ายป้ายสีพระภิกษุทั่วทั้งแผ่นดิน ดังจะเห็นได้ว่าพอพระองค์บวชอยู่ที่วัดมหาธาตุได้ไม่ถึงปี ก็วิจารณ์พระภิกษุไทยว่า สมณะเหล่านั้น ไม่เป็นที่นำมาซึ่งความเลื่อมใสศรัทธา เปรียบเหมือนต้นไม้ที่ไม่มีรากเหง้าอัน เน่าผุพัง ครั้นไปถามปัญหาต่างๆกับท่านที่เป็นอาจารย์ ก็งุบงิบออมแอมไม่อธิบายให้กระจ่างสว่างได้ จึงต้องไปศึกษาพระธรรมวินัยกับภิกษุมอญ หลังจากนั้นอีกห้าปีก็ใส่ความคล้ายใส่คล้ายว่า สงฆ์หลายร้อยรูปในวัดมหาธาตุที่สถิตของพระสังฆราชอุปชาของพระองค์เอง เต็มไปด้วยภิกษุ ลามกอลัชชี จึงหนีไปตั้งลัทธิธรรมยุตนิกายที่วัดสมราย การที่ภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎคุยเขื่องถึงเพียงนี้นับเป็นเรื่องที่น่าตลกมาก เพราะเมื่อพระองค์บวชไม่ถึงสิบสองเดือน ยังเป็นนวภิกขุ แปลบาลีก็ไม่ได้ กลับเพ้อเจ้อว่าพระมอญรู้วินัยดีกว่าพระไทย และยังมีสติปัญญาแก่กล้าถึงขนาดที่ถามปัญหาธรรม ไล่ต้อนจนอาจารย์จนแต้มได้ เพิ่งทราบว่าอุปัชฌาย์ของพระองค์สมเด็จพระสังฆราชต่วนนั้น ธรรมดานั้นภิกขุใหม่ มีปัญหาอะไรย่อมต้องศึกษาหาความรู้กับอุปัชฌาย์ ในกรณีของภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎนั้นเป็นไปได้หรือ ที่พระสังฆราชประมุขของสงฆ์ทั่วราชอาณาจักร ถึงกับจนแต้มศิษย์น้อยจอมกะล่อนที่บวชพระได้ไม่ถึงปี ถ้าไม่เรียกว่าเป็นการโป้ปดมดเท็จ แล้วจะเรียกอะไร แน่นอนการที่ภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎยกตนข่มครู โดยปราศจากความเคารพ ด้วยการอุตริมนุสธรรมเช่นนี้ ก็เพื่อเหตุผลประการเดียว คือการโฆษณาหาเสียง สร้างความนิยมในหมู่สาวกเพื่อเตรียมการเป็นกษัตริย์ในวันหน้า การดึงเอาพระศาสนามาแปดเปื้อนการเมืองของภิกษุมงกุฎนั้น ไม่ใช่จะไม่มีผู้ใดจับได้ไล่ทัน สธรรมยศนักปรัชญาคนสำคัญวิจารณ์ว่า ธรรมยุทธ์และมหานิกายมีวัดปฏิบัติต่างกันเพียงเล็กน้อยเช่นวิธีการครองผ้าวิธีสวดมนต์ และวิธีลงอุโบสถสังฆกรรม ซึ่งเป็นความแตกต่างเพียงเศษหนึ่งเสี้ยวธุลีดิน ไม่เหมือนกับนิกายแคทอลิก และก็โปรเตสแตนต์ในคริสตศาสนา ซึ่งแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ตั้งแต่วัด คัมภีร์ชีวิตของพระและการแต่งกาย จึงไม่มีเหตุผลเพียงพอที่พระองค์จะแยกธรรมยุทธ์เป็นอีกนิกายหนึ่งต่างหากจากมหานิกาย เหมือนกับที่โปรเตสแตนต์แยกตัวออกจากคาทอลิก หากจะกล่าวถึงสาเหตุที่ภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎแยกตนมาตั้งธรรมยุทธนิกาย และรังเกียจไม่ให้คณะมหานิกายซึ่งเป็นสงฆ์ส่วนใหญ่ของประเทศ ร่วมสังฆกรรมกับตนนั้น โดยไม่ยอมรับว่าการ อุปสมบท ของฝ่ายมหานิกายบริสุทธิ์พอ ก็คือไม่ถือว่าคณะภิกษุฝ่ายมหานิกายเสื่อมถอยไปจากพระธรรมวินัย จึงยังไม่นับว่ามีเหตุผล เพราะใครจะกล้าอวดอ้างว่าโดยพื้นฐานแล้วมหานิกายตกต่ำกว่าธรรมยุทธ์ ดูเอาแต่ประมุขของแต่ละคณะเถิดใครจะกล้ายืนยันว่า สมเด็จปาวัดสมเด็จปาวัดโพพระสังฆราชองค์ก่อนฝ่ายมหานิกาย มีวัดปฏิบัติอ่อนด้อยกว่าสมเด็จวัดมงกุฎ สังฆราชองค์ก่อนหน้าท่าน และอ่อนด้อยประสบการณ์กว่าสมเด็จวัดพระราชบพิตร สังฆราชองค์ปัจจุบันซึ่งเป็นฝ่ายธรรมยุทธนิกาย หากย้อนไปสู่อดีตใครเลยจะกล้ารับรองว่าภิกษุเจ้าฟ้ามกุฎ มีศีลบริสุทธิ์และสันโดษเสมอด้วยพระเถระฝ่ายมหานิกายซึ่งมีอยู่ในยุคสมัยใกล้เคียงกับพระองค์เช่น สมเด็จ พุทธาจารย์โต และสมเด็จพระสังฆราชสุข ซึ่งเชี่ยวชาญในวิปัสสนาธุระ จนทำให้ไก่ป่าเชื่องได้ ด้วยเหตุนี้สธรรมยศ จึงวิจารณ์ว่าการที่ภิกษุเจ้าฟ้ามกุมงกุฎตั้งนิกายธรรมยุทธ์นั้น ไม่ใช่เนื่องจาก แต่ความเสื่อมโทรมของศาสนา กล่าวให้ชัดก็คือทรงตั้งธรรมยุทธ ยุติกะขึ้นมาในนามของพระพุทธศาสนา เพื่อการเมือง คือเอาพระพุทธศาสนามาเป็นโล่เป็นเครื่องมือของพระองค์เพื่อชิงเอาราชบัลลังก์ ในที่สุดเจ้าฟ้ามงกุฎก็เล่นการเมืองเต็มที่โดยการคบหาขุนนางตระกูลบุญนาคขณะที่ยังอยู่ในสมณเพศ เพื่อสร้างหนทางทอดไปสู่ความเป็นกษัตริย์ สำหรับจุดเริ่มต้นแห่งสัมพันธภาพดังกล่าวนั้น กรมพระยาดำรงราชานุภาพเล่าไว้ในหนังสือประวัติเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ว่า เมื่อจวนสิ้นรัชกาลที่สามนั้นพวกบุญนาคอยากให้ภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎเป็นกษัตริย์ จึงปฏิสังขรณ์วัดบุปผารามเป็นวัดธรรมยุทธ์ จนสามารถสนิทสนมกับพระองค์ตั้งแต่คราวนั้น ในที่สุดพอถึงปลายรัชกาลที่สามภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎก็กำลังกล้าแข็งมาก ในวันอังคารเดือนสามขึ้นสิบค่ำเป็นวันที่รัชกาลที่สามมีอาการทรุดหนักสุดวิสัยที่จะรักษาได้ ในวันพุธเดือนสี่ขึ้นแปดค่ำ เจ้าพระยาพญาคลัง เอ่อขออภัย เจ้าพระยาพระคลัง พระคลัง หัวหน้าพวกบุญนาค จึงเชิญภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎขึ้นเป็นกษัตริย์ทั้งที่รัชกาลที่สาม ยังไม่สวรรคต ในคราวที่รัชกาลที่สองสวรรคตนั้นภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎเที่ยวถามใครต่อใครเช่นน้าชายของตนเองและกรมสมเด็จ พระปรมานุชิตชิโนรส ว่าควรสุขควรควรศึกเพื่อเรียกร้องสิทธิที่จะได้รับสมบัติหรือไม่ จนได้ข้อสรุปว่าไม่ควรศึก แต่เมื่อเวลาล่วงเลยมาถึงคราวรัชกาลที่สามจะสิ้นแล้ว พระองค์ไม่พักต้องไปถามใครทั้งสิ้น ยินยอมตกลงตามข้อเสนอของเจ้าพระยาพระคลังด้วยความยินดีโดยไม่ได้อาลัยอาวรณ์ผ้ากาสาวพัสและตำแหน่งประมุขแห่งธรรมยุทธนิกายแม้แต่น้อย ในที่สุด ภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎก็ได้เป็นกษัตริย์ทั้งที่รัชกาลที่สามไม่ได้ปรารถนาที่จะให้เป็นเช่นนั้นเลย เซอร์แฮร์รี่ออส เจ้าเมืองสิงคโปร์สมัยรัชกาลที่สี่เขียนจดหมายเหตุเล่าว่า รัชกาลที่สามอยากให้ราชสมบัติตกอยู่กับลูกชายตนเอง ซึ่งก็ได้แก่พระองค์เจ้าอันนบ เพราะพระองค์เคยมอบแหวนและเครื่องประคำของรัชกาลที่หนึ่ง อันเป็นของสำหรับกษัตริย์ให้แก่ลูกชายคนนี้ก่อนสวรรคต แต่โชคร้ายที่พระองค์เจ้าอันนบ ไม่ได้สิ่งของดังกล่าวตามสิทธิ์เพราะถูกกีดกันจากฝ่ายภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎ ซึ่งต่อมาเป็นรัชกาลที่สี่ และได้มอบประคำและแหวนดังกล่าวให้แก่รัชกาลที่ห้าต่อไป ในภายหลังไม่มีใครรู้เรื่องราวของพระองค์เจ้าอันนบอีกเลย สำหรับภิกษุเจ้าฟ้ามงกุฎนั้นพอเป็นพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์ก็หลงไหลปลาบปลื้มอยู่กับกามารมณ์ไม่รู้ส่าง พวกขุนนางที่รู้ว่ากษัตริย์พอใจเรื่องพรรค์นี้ได้กวาดต้อนเอาผู้หญิงมาบำรุงบำเรอเจ้าชีวิตของตนเต็มที่ เหมือนกับที่สุนทรภู่สะท้อนภาพศักดินาใหญ่ไว้ในกาบพระชัยสุริยาว่า อยู่มาหมู่ข้าเฝ้า ก็หาเยาวนารี ที่หน้าตาดีๆทำมโหรีที่เคหา ค่ำเช้าเฝ้าสีซอ เข้าแต่หอล่อกามา บางคนถึงกับฉุดคร่าตัวเด็กหญิงสาวเด็กสาวๆจากบิดามารดา กราบรัชกาลที่สี่ อดีตสมภารนักการเมืองต้นตระกูลกิตติวุฒโธ แห่ง จิตตภาวันในปัจจุบัน เช่น ในกรณีของพระยาพิพิธฤทธิเดช เจ้าเมืองตราด คร่ากลุ่มเอาลูกสาวชาวบ้านสามคน ไปถวายตัวให้กษัตริย์เมื่อพ่อแม่เด็กยื่นถวายฎีกา รัชกาลที่สี่ที่มัวเมาโมหะกลับหาว่าพญาพิพิธฤทธิเดชไม่ผิด ผู้ที่ผิดคือพ่อแม่เด็ก ที่เป็นคนนอกกรุง ไม่รู้อะไรจะงามไม่งาม แถมยกย่องว่าพระยาพิพิธฤทธิเดชถือน้ำพิพัฒน์สัตยาอยู่ในพระนามพระบาทสมเด็จพระเจ้าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ควรเห็นว่าเป็นอันเหมือนขนทรายเข้าวัด ไม่ใช่เกาะกรองเร่งรัด ลงเอาเบี้ยหอยเงินทองอะไรหรือ จะเอาไปถวายเจ้าอื่นนายอื่นประจบประแจงผู้ใดก็หาไม่ ไม่ควรจะเอาโทษ การที่รัชกาลที่สี่สะสมนางไว้ในฮาเร็มมากมายนั้น ถึงกับทำให้ข้าราชการฝ่ายในกับวัง จน แทบจะไม่มีที่อยู่ที่กิน พระองค์เองก็หลงหลงลืมลืมจำชื่อคนเหล่านั้นไม่ได้หมด ภายในเวลาเพียงกว่าสิบปี แม้ว่าพระองค์จะเฒ่าชะแลแก่ชราเต็มที่ ก็ยังสามารถผลิตลูกได้ถึงแปดสิบสองพระองค์ เพราะหมกมุ่นอยู่กับอิสตรีไม่มีวันหน่าย ซึ่งนับว่าไม่มีกษัตริย์อื่นใดในกรุงรัตนโกสินทร์จะสู้ได้ เพราะรัชกาลที่ห้าแชมป์ลูกดกอันดับสอง ก็ยังมีลูกเพียงเจ็ดสิบหกพระองค์ เมื่อกล่าวถึงความมีเมียมากของรัชกาลที่สี่ แล้วก็อดพูดถึงชีวิตของบรรดาเจ้าจอมหม่อมห้ามของกษัตริย์ไม่ได้ ว่ามีชีวิตที่น่าเวทนาเพียงใด เพราะนางสนมทั้งหมดเพิ่งจะพ้นจากวัยเด็ก ไม่ทันพบกับความสดชื่นของชีวิตในวัยสาว ก็ต้องตกไปอยู่ในมือของโคแก่กระหายสวาท ผู้ที่น่าสงสารที่สุดก็คือเจ้าจอมทับทิม เด็กสาวที่มีอายุเพียงสิบห้าปี ถูกพ่อกราบเป็นนางบำเรอรัชกาลที่สี่ ซึ่งอายุหกสิบปี ฟันฟางหักหมดปากตั้งแต่ขณะที่เป็นสงฆ์ เหมือนโฉมหน้าท้าวสันนุราชหรือเท่าราคะที่ปรากฏอยู่ในเรื่องคาวีที่ว่า หน้าพระทนบนล่างห่างหัก ดวงพระพักเหี่ยวเห็นเส้นสาย เจ้าจอมทัพทิมนั้นชอบพอกับพระครูประหลัดใบดีกาฐานานุกรมของสมเด็จพระสังฆราชสาอยู่แล้ว ย่อมไม่ทนต่อ เอ่อไม่ทนอยู่กับตาเฒ่าฟันฟางหักหมดปากจึงหนีไปกับคู่รัก แต่หนีไม่พ้น ถูกรัชกาลที่สี่จับฆ่าทั้งคู่ เหตุการณ์นี้นางแอนนาลีโอโนเวน เขียนเอาไว้ มีคนจำนวนมากไม่เชื่อว่าเป็นจริง แต่ก็ไม่เห็นมีใครยกหลักฐานมาพิสูจน์ว่าไม่จริงอย่างไรสธรรมยศนักคิดที่สำคัญคนหนึ่งวิจารณ์ว่า นางแอนนาเขียนหนังสือเกี่ยวกับพระจอมเกล้าไว้กว่า แปดหมื่น คำ แต่ผู้คัดค้านทั้งหลายเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ถึง สองพัน คำ ทั้งไม่มีสาระเพียงพอที่จะลบล้างถ้อยคำของนางแอนนาเลย ความจริงแล้วมีนางสนมกำนันเอาใจออกห่างจากกษัตริย์ตลอดมามากมาย ในสมัยก่อนรัชกาลที่สี่เองก็มีการฆ่าฟันเจ้าจอมที่เป็นชู้ รวมทั้งชายชู้อีกหลายครั้ง เช่นในกรณีของพญากลาโหมราชเสนาทองอิน เป็นชู้กับเจ้าจอมวันทาของวังหน้ารัชกาลที่หนึ่ง หรือกรณีของบุตรชายเสนาบดีผู้ใหญ่แห่งตระกูลบุญนาคในรัชกาลที่สาม และกรณีของพระอินทรอภัย เป็นต้น ส่วนในช่วงหลังรัชกาลที่สี่นั้น การฆ่าสตรีในวังก็ยังไม่หมดไป เพียงแต่คราวนี้ผู้ตายไม่ใช่สนม หากเป็นพระองค์หญิงเยาวลักษณ์ซึ่งเป็นพระธิดาองค์โต เพราะไปรักใคร่กับสามเณรรูปหนึ่งของวัดราชประดิษฐ์ ชื่อโต ทำให้ฝ่ายชายต้องถูกประหารชีวิต และฝ่ายหญิงถูกเผาทั้งที่ยังไม่ทันตายสนิทก็ถูกเผาทั้งเป็นเสียแล้ว เหตุที่นางสนมมีชู้กันมากมายเช่นนี้ ก็เพราะไม่อาจทนมีชีวิตอยู่ในวังหลวงหรือฮาเร็มของกษัตริย์ที่เต็มไปด้วยสิ่งที่กดดัน ไม่มีเสรีภาพ จะไปไหนมาไหนโดยอิสระก็ไม่ได้ แม้กระทั่งนางกำนันของพระสนมถ้าหนีออกจากวังจะต้องได้รับโทษอย่างหนัก นอกจากนี้ยังต้องตกอยู่ในภาวะที่เก็บกดในเรื่องเพศซึ่งปุถุชนทั่วไปจะต้องมีอีก นางสนมกำนันจำนวนมากต้องเล่นเพื่อน เพื่อระบายอารมณ์ นางจะศึกษาได้จากวรรณกรรมเรื่องหม่อมเบ็ดสวรรค์ ที่แต่งโดยสุวรรณ กวีหญิงผู้โด่งดังในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ซึ่งได้สะท้อนภาพของราชสำนักแห่งจักรีวงศ์ อันน่าเกลียดออกมาให้ประชาชนได้เห็นอย่างจะแจ้ง น่าสังเกตว่าการเล่นเพื่อนในวัง มีมากจนรัชกาลที่สี่ก็กลัวว่า ลูกสาวของตนจะเล่นเพื่อน ทั้งนี้น่าจะเพราะรู้ดีว่าสตรีชั้นสูงในวังมักจะไม่มีผัว ด้วยสตรีสูงศักดิ์จะแต่งงานกับชายที่ต่ำศักดิ์กว่าไม่ได้ จึงถึงกับอุตส่าห์เขียนจดหมายสั่งลูกสาวทุกคนไม่ให้เล่นเพื่อน เมื่อกล่าวถึงเพียงนี้ขอย้อนถามผู้ที่ปกป้องรัชกาลที่สี่จนเกินขอบเขตว่า ก่อนในเมื่อมีการฆ่าเจ้าจอมที่เอาใจออกห่างกษัตริย์แก่ ตลอดมาเช่นนี้แล้ว ทำไมการฆ่าเจ้าจอมทับทิม จะเกิดขึ้นไม่ได้เล่า เมื่อกล่าวถึงบรรดาสนมนางกำนันรุ่นเด็กแล้ว ไม่กล่าวถึงบรรดาเจ้าจอมที่มีอายุมากบ้าง ก็จะดูมองชีวิตแต่งงานของรัชกาลที่สี่ไม่ครบทุกด้าน ปกติแล้วเจ้าจอมที่มีอายุมากของพระองค์นั้นจะถูกมองว่าเป็นของเก่าแก่ที่เคลอะไปด้วยสนิม ต้องถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพัง จึงมีความรู้สึกเก็บกดไม่ต่างไปจากเจ้าจอมวัยรุ่นทั้งหลาย ชีวิตของเจ้าจอมมารดาน้อยที่อยู่กินกับรัชกาลที่สี่ ตั้งแต่ขณะที่ไม่ได้บวชเป็นพระ นับเป็นตัวอย่างของเรื่องนี้ การที่เจ้าจอมมารดาน้อย เห็นรัชกาลที่สี่หมกมุ่นอยู่เฉพาะกับเจ้าจอมหม่อมห้ามห้ามสาวๆ ทำให้เจ้าจอมมารดาน้อยใจ ได้รับความขมขื่นและน้อยอกน้อยใจมาก ดังนั้นวันหนึ่งเจ้าจอมมารดาน้อยจึงลงเรือเก๋ง สั่งให้นายท้ายเรือ พายเรือไปเทียบกับเรือพระที่นั่งของรัชกาลที่สี่ หน้าวัดเขมานนทบุรี จนได้เห็นพระองค์ห้อมล้อมไปด้วยนางสนม เด็ก เสนอหน้าราวดอกเห็ด ก็เลยให้ข้าหลวงที่ไปด้วยหัวเราะฮา เย้ยหยัน รัชกาลที่สี่กลับกริ้ว หาว่าเจ้าจอมมารดาน้อย ตามมาล้อต่อหน้านางสนมใหม่ๆสาวๆจึงให้จับเอาตัวไปขังไว้ที่ในวังหลวง เจ้าจอมมารดาน้อยอ้างว่า จะตามไปกรุงเก่าด้วย พระองค์ไม่ฟังเสียงกลับนึกอยากจะใคร่ให้เอาไปตัดหัวเสียตามสกุลพ่อมัน เจ้าจอมมารดาน้อยเป็นหลานของพระเจ้าตากสิน จึงไม่ยอมยกโทษให้ เจ้าจอมมารดาน้อยผู้นั้นต้องติดคุกสนมจนตาย และถูกนำศพไปเผาที่วัดตรีทศเทพ ไม่ได้เข้าเมรุกลางกรุง เหมือนเขา ซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าสังเวชใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะขณะที่รัชกาลที่สี่บวชอยู่ ไร้อำนาจ เจ้าจอมมารดาน้อย ผู้เป็นผู้อุป อุปถากส่งสำรับเช้าเพลด้วยความซื่อสัตย์ แม้ว่าทั้งตัวเองและลูกๆถูกกลั่นแกล้งรังแกโดยศักดินาที่เป็นศัตรูของรัชกาลที่สี่อย่างไรก็ยอมทน พระองค์กลับไม่ยอมคิดถึงคุณงามความดีเลย ด้วยเหตุนี้กีฐานิสสรอดีตสมาชิกสภาจังหวัดนครราชสีมา จึงแต่งหนังสือวิจารณ์รัชกาลที่สี่ว่า ไม่ใช่ลักษณะบุรุษอาญาในอาชาในหรือนารายณ์อวตารแบ่งภาคมาเกิด ความจริงเป็นบุคลิกลักษณะของทศกัณฐ์อวตารแบ่งภาคมาเกิด หรือเป็นพระเจ้าเสือทีเดียว อันที่จริงละไม้คล้ายจมื่นราชามาตเผาวังทั้งเป็นเพื่อปรุงเป็นอาหาร สุนทรภู่ ซึ่งความจริงพญามนตรีทรัพย์เป็นผู้แต่ง แต่งกลอนเยาะเย้ยว่า มีบุญเหมือนเจ้าคุณราชามาต ร้ายกาจเหมือนยักษ์มักกะสัน ฉะนั้นบางท่านอาจจะเห็นว่ากีฐานิสสร พูดจารุนแรงเกินไป แต่ข้าพเจ้าเห็นว่าไม่รุนแรงเลย ท่านผู้นี้เคยถูกพนักงานสอบสวนฟ้องในคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ เนื่องจากการวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าว แต่ศาลก็ยกฟ้อง แสดงว่าทัศนะของกีฐานิสสรถูกเป้าตรงประเด็นเป็นความจริงทุกอย่าง แม้แต่ศาลก็ไม่เห็นผิด ผู้ที่มองเห็นเบื้องหลังของรัชกาลที่สี่อย่างทะลุปลุกโปร่ง ไม่ได้มีเฉพาะคนอย่างกีฐานิสร ซึ่งมีชีวิตอยู่ในยุคหลังเท่านั้น แม้แต่สมเด็จพระพุทธาจารย์โต แห่งวัดระฆังยอดสงฆ์ฝ่ายมหานิกายในรัชกาลที่สี่ ที่มีชื่อเสียงในเรื่องความมักน้อยหรือสมถะ ก็ยังเคยเดินถือใต้ดวงใหญ่เข้าวังหลวงในเวลาเที่ยงวัน ปากก็บ่นว่า มืดนัก ในนี้มืดนัก มืดนัก เมื่อพูดถึงรัชกาลที่สี่แล้ว ถ้าไม่พูดถึงความขัดแย้งระหว่างพระองค์กับพระปิ่นเกล้าน้องชายเลย ย่อมไม่อาจจะเห็นภาพของราชสำนักที่เต็มไปด้วยการชิงดีชิงเด่นได้ ปรากฏความตามจดหมายของรัชกาลที่ห้าถึงเจ้าฟ้าวชิรินหุตวชวชิรุณหิต <laughs> เล่าว่ารัชกาลที่สี่กับพระปิ่นเกล้า ไม่ค่อยจะกินเส้นกันเท่าใดนัก เพราะพระองค์ระแวงที่พระปิ่นเกล้ามีผู้นิยมมาก ทั้งพระปิ่นเกล้าเองก็มักจะกระทำการที่มองดูเกินเลยมาก พระปิ่นเกล้าไม่ค่อยยำเกรงรัชกาลที่สี่ กรมพระยาดำรงราชานุภาพเล่าว่าพระปิ่นเกล้ามักจะล้อรัชกาลที่สี่ว่า พี่หิตบ้างพี่เถนบ้าง และตรัสค่อนว่าแก่วัด ส่วนรัชกาลที่สี่เองแม้ไม่ค่อยอยากจะยกน้องชายขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ที่สอง แต่ก็จำเป็นต้องทำทั้งนี้เพราะรู้ดีว่ามีผู้ยำเกรงพระปิ่นเกล้ามากกว่าผู้ มากว่าเป็นผู้มีวิชามีลิ้นดำเหมือนพระเจ้าหงสาวดีลิ้นดำ มีหนำซ้ำยังเหยียบเรือรบฝรั่งเอียง นอกจากนี้ยังมีทหารในกำมือมาก และพระองค์รู้ดีว่าน้องชายก็อยากเป็นกษัตริย์เพราะว่าขณะเมื่อรัชกาลที่สามป่วยหนักนั้นพระปิ่นเกล้าได้เข้าหาพี่ชายถามว่า พี่เถนจะเอาสมบัติหรือไม่เอา ถ้าเอาก็รีบสึกไปเถอะ ถ้าไม่เอาหม่อมฉันจะเอา พระองค์จึงตั้งพระปิ่นเกล้าเป็นกษัตริย์องค์ที่สองเพื่อระงับความทะเยอทะยานของน้องชาย แต่นานวันความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องทั้งสองก็ห่างเหินกันมากขึ้นทุกที รัชกาลที่สี่นั้นไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง ที่มีเสียงเล่าลือในไปในหมู่คนไทยลาวอังกฤษ ว่าตนเองเป็นผู้ที่ ชราคล่ำเคร่งผอมโซ เอาราชการไม่ได้ ไม่แข็งแรง โง่เขลา จนกษัตริย์ทนฟังไม่ได้ต้องออกกฎหมายห้ามประชาชนวิพากษ์วิจารณ์พระกายของกษัตริย์ว่าอ้วนว่าผอมว่าดำว่าขาวห้ามว่างามหรือไม่งาม ในขณะที่มีเสียงเล่าลือเกี่ยวกับพระปิ่นเกล้าในทางตรงกันข้าม เช่นมีผู้เล่าลือกันทั่วไปว่า วังหน้าหนุ่มแข็งแรง ชอบการทหารมาก มีวิทยาอาคมดี ข้อที่สร้างความชอกช้ำระกำใจให้กับพระองค์ที่สุดคือการที่พระปิ่นเกล้า ไปไหนก็ได้ลูกสาวเจ้าบ้านผ่านเมืองและกรรมการมาทุกที แต่พระองค์ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย จึงริษยาและบ่นเอากับคนที่ไว้ใจว่า ข้าพเจ้าไปไหนมันก็ว่าชรา ไม่มีใครให้ลูกสาวเลย ต้องกลับมาแพลงรัง ไม่ทราบว่าอ่านว่าแพลงรังหรือว่าแพลงรังนะพี่น้องนะ ถ้าใครมีความรู้ก็เขียนไว้ข้างล่างด้วยนะครับ กลับมาแพลงรังนะครับ ต่อมาพระปิ่นเกล้าก็สวรรคต แต่การสวรรคตของพระปิ่นเกล้ามีเบื้องหลังมากสธรรมยศเขียนไว้ว่าที่พระปิ่นเกล้าทรงสวรรคตด้วยยาพิษโดยพระเจ้ากรุงสยามรัชกาลที่สี่ ทรงจ้างหมอให้ทำสสมยศอ้างหนังสือ An English Governor and the Siamese Court ที่เขียนโดยนางแอนนาเลขานุการของรัชกาลที่สี่ว่า เป็นพฤติการที่รู้เห็นกันทั่วไปและนางใช้คำว่าพระเจ้ากรุงสยามเป็นกษัตริย์ที่โหดร้ายชั่วช้ามาก และที่ร้ายแรงกว่าความชั่วช้าคือความผูกอาฆาตพยาบาทอย่างรุนแรง และทรงเป็นกษัตริย์ที่มีพระนิสัยอิจฉาริษยาอย่างมาก โดยยกตัวอย่างไว้มากมาย จากหนังสือพระเจ้ากรุงสยามหน้าแปดสิบเอ็ดและหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด และหลังจากที่พระปิ่นเกล้าสวรรคตรัชกาลที่สี่ก็ได้แก้แค้นคนทั้งปวงที่นิยมพระปิ่นเกล้า ด้วยการบังคับให้พระนางสุนาถวิสมิตรา ลูกสาวของเจ้าชายแห่งเมืองเชียงใหม่ มเหสีของพระปิ่นเกล้า ให้มาเป็นเจ้าจอมของตน แต่พระนางสุนาถวิสมิตราไม่ยอม จึงถูกจับกุมขังไว้ในวังหลวง แต่โชคดีที่หนีไปเมืองพม่าได้ในภายหลัง ครับวีรกรรมของรัชกาลที่สี่ครับ ที่จริงน่าจะมีเรื่องราว นะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับในบรรดาที่ ลูกที่เกิดมาแปดสิบกว่าคนนั่นนะครับ แล้วก็ภรรยาและก็นางสนมทั้งหลายนั่น ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะครับนี่นี่ขนาดว่าไปอยู่ใน บวชนะครับอยู่ หลายสิบปีนะครับ เข้าใจว่าน่าจะยี่สิบเจ็ดปีใช่ไหมฮะ นะครับ ออกมานี่ก็ยังทำสถิตินะครับมีลูกเยอะที่สุด ก็เป็นฉายาของรัชกาลนี้นะครับเป็นบทสรุปของตอนนี้ นะครับซึ่งเจ้าของหนังสือและผู้แต่ง ให้ชื่อตอนว่ารัชกาลที่สี่กษัตริย์อดีตภิกษุเฒ่าหัวงูผู้ไม่อิ่มในกามคุณนะครับ ก็เราก็ตัดตอนมาสั้นๆเพื่อให้มันอยู่ตรงหน้าจอแล้วก็เห็นชัดนะครับ รัชกาลที่สี่กษัตริย์ผู้มักมากในกามคุณ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ